สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษที่สมัยจะมาบอกกล่าวกันนะคะว่าอิทธิพลของดาวสองดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในวันเดียวกัน นั่นก็คืออิทธิพลจากดาวพระอังคารและอิทธิพลจากดาวพระอาทิตย์ที่ทำการโคจรยกย้ายพร้อมกันในวันที่18สิงหาคมปี 2566 นั้นจะส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีในเรื่องใดบ้างนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ส่วนดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ อิทธิพลของดาวทั้งสองดวงทั้งสองฝั่งที่ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลต่อคุณด้านใดบ้างเชิญรับชมรับฟังค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้ว ว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารและดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะดาวพระอังคารและดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรโยกย้ายพร้อมกัน ซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ 18 สิงหาคมปี 2566 นะคะ ซึ่งดาวพระอังคารเนี่ยได้ทำการโคจรมาอยู่ที่เรือนกัมมะได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ มาโดดเด่นอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานแบบนี้มันเป็นจังหวะที่ชาวธนูเนี่ยจะขยันมากขึ้น งานเยอะขึ้น การติดต่อการประสานงานภาระรับผิดชอบหน้าที่ของคุณจะมากขึ้น ประกอบกันกับดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรมาเป็นเกษตราธิบดี อยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา ซึ่งสุภะหมายถึงเป้าหมาย สุภะหมายถึงความสำเร็จ หมายถึงทางไกล หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็หมายถึงความลงตัว ความลงล็อก ความพอดี ลักษณะนี้นะคะ ดังนั้นสมัยมองว่าในจังหวะที่ดาวทั้งสองดวงทำการโคจรยกย้ายราศีพร้อมกันแบบนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนู ที่แบบจะมาทันเวลาพอดี หรือได้งานนี้พอดีลงล็อกพอดีได้โปรเจกต์นี้พอดี มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนี้มาช่วยเหลือพอดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเหมือนจะมีเหตุการณ์ที่มาทันเวลาพอดีบางคนรอคอยในเรื่องของการเงินติดขัดอยู่อยู่ดีๆถูกหวยพอดีอยู่ดีๆลูกหนี้เอาเงินมาชำระหนี้พอดีอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีเรื่องที่คุณคาดไม่ถึงหรือนึกไม่ถึงเข้ามานั่นเองค่ะประกอบกันกับดาวพระอังคารที่โคจรมาเป็นมหาจักรในเรือนการงานแบบนี้มันจะมีงานเร่งงานด่วนแทรกเข้ามามีโอกาสเจองานแปลกๆมีเกณฑ์ที่จะได้เปิดหน้างานใหม่มีเกณฑ์ที่จะมีคนโยนมาคนโยนงานมาให้แบบกระทันหันมันมีเรื่องราวแบบปุบปับฉับพลันหรือกระทันหันเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการงานงานเร่งงานด่วนแทรกเข้ามาอย่างที่สมัยบอกไปนะใครที่มีงานเก่าค้างไว้เยอะแล้วยังมีงานแทรกเข้ามาอีกคุณค่อนข้างที่จะหัวหมุนค่อนข้างที่จะยุ่งเลยทีเดียวนะคะหลังเลิกงานไม่ได้กลับบ้านค่ะต้องทำงานต่อหรือบางคนเอางานกลับมาทำที่บ้านต่อลักษณะนี้นะคะมันจะมีความยุ่งวุ่นวายหรือเคลียร์งานไม่ทันทำงานไม่ทันผลิตไม่ทันออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูต้องพยายาม balance เวลาของตัวเองให้ดีไม่อย่างนั้นอาจจะกระทบในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวได้นะคะอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะคุณไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนเลยช่วงนี้หรือแม้แต่กระทั่งเวลาที่จะมีให้กับตัวเองอยากจะพักผ่อนก็ยังไม่ค่อยมีเพราะมัวแต่เคลียร์เรื่องงานนะคะชาวลัคนาราศีธนูคะในจังหวะที่ดาวพระอังคารมาเป็นมหาจักรในเรือนกัมมะแบบนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องช่วยเหลือตัวเองนะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่บางคนบอกว่าฉันมีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support มีเพื่อนคอย support ในจังหวะนี้ขอความช่วยเหลือจากเขาเขาอาจจะ support คุณไม่ได้ด้วยกำลังด้วยอำนาจด้วยการตัดสินใจหรือด้วยปัจจัยอย่างอื่นก็ตามที่จะทำให้คุณต้องช่วยตัวเองมากยิ่งขึ้นมีเกณฑ์เหนื่อยมากขึ้นในเรื่องของการงานว่าอย่างนั้นเถอะนะคะดังนั้นชาวลัคนาราศีธนูก็เผื่อตรงนี้ไว้ด้วยนะคะว่าคุณอาจจะต้องแบกรับภาระอะไรที่มันมากกว่าเดิมแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองดาวพระอาทิตย์มาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนสุภะซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดาวพระอาทิตย์เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปีนะชาวลัคนาราศีธนูคะแล้วยัง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยยังทำมุมตรีโกณกันกับดาวพระพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณอันนี้สมัยมองว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูจะมีชื่อเสียงมากขึ้นมีคนยอมรับมีเครดิตทางหน้าที่การงานมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โปรเจกต์ใหญ่มีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจมอบหมายงานใหญ่ๆให้คุณทำใครที่เป็นพนักงานประจำจะเห็นชัดเจนมากนะคะว่าผู้หลักผู้ใหญ่คอยเกื้อกูลสนับสนุนส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการในระยะนี้ยอดขายถึงเป้านะทำยอดได้มีความสำเร็จในบางเรื่องแม้จะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ใหญ่โตมากแต่ก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับเจ้าชะตาได้นั่นเองค่ะชาวธนูโอกาสจะเข้ามามากขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าในช่วงนี้ต้องระมัดระวังโอกาสใดที่เข้ามามันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับคุณทุกโอกาสคนใหม่ๆที่เข้ามามันก็อาจจะไม่ได้หวังดีกับคุณทุกคนเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะคะสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของชาวลัคนาราศีธนู อาจจะมีบางสิ่งที่เป็น toxic นะคะนั่นก็คือเป็นพิษหรือไม่ปลอดภัยต่อคุณ และอาจจะมีบางสิ่งที่มันปลอดภัยก็เป็นไปได้นั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูต้องใช้สติใช้ปัญญาใช้ความระมัดระวังและรอบคอบในการตัดสินเรื่องราวใหม่ๆที่เข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะสมัยต้องขอเตือนสักนิดนึงสำหรับชาวธนูที่มีเขาเรียกว่าที่กำลังมีคนคุยหรือว่ากำลังที่จะสานต่อศึกษาดูใจกันกับใครอยู่เนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณไม่ค่อยมีเวลาให้เขานะสมมุตินะยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณได้ไปจีบใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้นะคะตอนแรกคุณก็ไปจีบเขาดีหลังๆคุณเริ่มห่างออกมาไม่ได้หมายความว่าไม่ชอบนะแต่มันยุ่งจนไม่มีเวลาที่จะไป take care หรือดูแลหรือถ้าคุณถูกจีบเนี่ยคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนนั้นมาจีบเราแล้วอยู่ดีๆช่วงนี้หายไปห่างเหินไปหรืออาจจะเป็นที่ตัวคุณก็ได้ที่ตีตัวออกห่างไปดูเงียบๆดูซบเซาไปไหมคะไม่ค่อยติดต่อไม่ค่อยตอบไลน์ไม่ค่อยตอบแชทกลับอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ด้วยความที่ยุ่งวุ่นวายมากยิ่งขึ้นด้วยภาระรับผิดชอบด้วยเรื่องของหน้าที่การงานนะคะมันค่อนข้างที่จะสร้างความกดดันแล้วก็มันมีเรื่องเวลามาบีบคั้นมีเรื่องของคนมากดดันเรื่องของคนมาคาดหวังหลายสิ่งหลายอย่างทำให้ชาวธนูต้องเลือกนะนี่ที่จะทำในสิ่งที่สำคัญก่อนนั่นก็คือเรื่องของงานเรื่องของเงินนั่นเองนะคะใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วพยายามประคับประคองแล้วกันบอกกับคู่คุยกันดีๆว่าช่วงนี้อาจจะยุ่งหน่อยไม่ค่อยมีเวลานะคะดาวพระอังคารและดาวพระอาทิตย์ที่โคจรโยกย้ายราศี ในวันที่18สิงหาคมพร้อมกันแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลทำให้มีเรื่องปุบปับฉับพลันกระทันหันต้องคิดต้องตัดสินใจแบบเร่งด่วนนะคะบางทีเนี่ยอาจจะทำให้ชาวธนูที่มีคู่เนี่ยต้องยุ่งกับงานนะคะต้องรับผิดชอบในเรื่องของการงานมากขึ้นจนไม่มีเวลาจะไปดูคู่ดูแฟนหรือไม่มีเวลาให้กัน แล้วสุดท้ายอาจจะลุกลามเป็นปัญหาคนรักคู่รักไม่เข้าใจอันนี้มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นต้องบอกต้องกล่าวเตือนกันไว้ก่อนสำหรับชาวธนูนะคะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ